อายุ 40 จำเป็นต้องใส่แว่นโปรเกรสซีฟทุกคนไหม วันนี้หมอมัดมีคำตอบค่ะ
มัธยาอยากตัดแว่นตาโปรเกรสซีฟต้อง Mattaya Vision Center Mattaya Vision Center
สวัสดีค่ะ หมอชื่อแพทย์หญิงมัธยาขวัญอโนชาค่ะ เป็นจักษุแพทย์ประจำ Mattaya Vision Center นะคะ มีหลายคนนะคะถามหมอเข้ามาเยอะมากเลยค่ะว่าอายุ 40 แล้วจำเป็นที่จะต้องใส่แว่นโปรเกรสซีฟหรือเปล่า หันไปทางไหนก็เจอแต่คนใส่แว่นโปรเกรสซีฟก็เลยอยากรู้ว่าแล้วตัวเราอะจำเป็นไหม วันนี้หมอก็เลยจะมาเล่าให้ฟังนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยก่อนที่เราจะพูดถึงเรื่องแว่นโปรเกรสซีฟเราต้องรู้ก่อนว่าแล้วตอนที่เราอายุ 40 อ่ะมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงกับร่างกายของเราหรอ ถึงต้องไปใส่แว่นโปรเกรสซีฟคำตอบก็คือเราเริ่มมีสายตายาวตามอายุค่ะคำว่าสายตายาวตามอายุนะคะ มันเกิดจากความเสื่อมตามธรรมชาติของดวงตาของเราค่ะ พอเราเริ่มแก่ขึ้นนะคะ มันก็มีอวัยวะต่างๆ เสื่อมไปเรื่อยๆ ดวงตาของเราก็เช่นเดียวกันค่ะ โดยปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เราจะมองใกล้นะคะถ้าเปรียบเทียบง่ายๆก็เหมือนกล้องถ่ายรูปค่ะ ถ้าเกิดว่าเราอ่ะจะมองภาพระยะใกล้ให้ชัดขึ้นผ่านกล้องถ่ายรูป เราก็จะต้องซูมใช่ไหมคะ ดวงตาก็เช่นเดียวกันเลยค่ะ เรามีเลนส์ตาค่ะ แล้วเราก็มีกล้ามเนื้อที่คุมรอบเลนส์ตาอีกทีนึงเนี่ยคอยบังคับเลนส์ตาให้มันป่องแล้วก็ให้มันแฟบ ก็เหมือนการซูมเข้าซูมออกของกล้องอะค่ะ ก็เลยทำให้ตาของเราเห็นชัดหมดเลยทั้งระยะไกลแล้วก็ใกล้ แต่พอเรา 40 แล้วอะไอความสามารถเนี้ยมันลดลงค่ะ มันก็เลยทำให้เราอะเพ่งจ้องหรือว่าซูมระยะใกล้ได้ไม่ค่อยดีนัก เราก็เลยเรียกภาวะเนี้ยค่ะว่าสายตายาวตามอายุ จะอ่านหนังสือดูมือถือหรือว่าทำคอมพิวเตอร์ก็มัวไปหมดเลย หรือถ้าคนไหนอะมีสายตาสั้นต้องใส่แว่นอยู่แล้ว ก็กลายเป็นว่ามองเห็นไม่ได้เลยทั้งไกลและใกล้ ไม่ว่าจะมองทางไหนก็ไม่ดีหมดเลย แล้วจะทำยังไงดี เราก็เลยต้องตัดแว่นที่เรียกว่าแว่นสายตายาวค่ะ ซึ่งแว่นสายตายาวเนี้ยจริงๆจุดประสงค์มันอะเอาไว้แก้ภาวะสายตายาวตามอายุนั่นแหละ ถ้าเรามองใกล้ไม่ชัดก็ใส่แว่นสายตายาวซะ แต่ปรากฏว่าเจ้าแว่นสายตายาวเนี้ยสมัยก่อนเนี่ยเราไม่ได้ใช้คอมพิวเตอร์เยอะ เราดูแค่มือถือหรืออย่างมากก็แค่อ่านหนังสือพิมพ์อย่างเงี้ย เราก็ใส่แค่แว่นอ่านหนังสือระยะเดียว เสร็จแล้วพออ่านเสร็จก็ถอดแว่นแล้วก็ไปทำกิจกรรมอื่นๆได้ แต่ปัจจุบันเราทำแบบนั้นไม่ได้แล้ว เพราะว่าเรามีกิจกรรมระยะใกล้เยอะ บางคนดูมือถือ เขียนหนังสือทำคอมพิวเตอร์อีก หรือบางคนก็ใช้แท็บเล็ตอีก เราดูมือถืออยู่ แต่บางทีเราก็อยากเงยหน้าดูทีวีด้วยอย่างเงี้ย มันก็เป็นคนละระยะและ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราใส่แค่แว่นอ่านหนังสืออย่างเดียว มันก็ไม่ตอบโจทย์ค่ะ เขาก็เลยคิดค้นขึ้นมาว่ามันน่าจะมีแว่นอะไรนะที่จะช่วยให้เรามองเห็นชัดทุกระยะเลย ทั้งไกลแล้วก็ใกล้ด้วย ซึ่งคำตอบก็คือแว่นโปรเกรสซีฟนั่นเองค่ะ แว่นโปรเกรสซีฟเนี่ยจริงๆมันคือแว่นที่มองเห็นชัดทุกระยะ ทั้งระยะไกล ระยะคอม แล้วก็ระยะใกล้ ไม่ว่าคนคนนั้นจะมีค่าสายตาอะไรก็ตาม แต่แน่นอนว่าคนนั้นต้องมีค่าสายตายาวตามอายุด้วย ถึงจะใส่แว่นโปรเกรสซีฟได้นะคะ สรุปแล้วคนอายุ 40 อ่ะจำเป็นต้องใส่แว่นโปรเกรสซีฟทุกคนไหมคำตอบก็คือถ้าคนอายุ 40 คนนั้นน่ะเริ่มมีสายตายาวตามอายุแล้วอ่ะคุณก็ควรใส่แว่นโปรเกรสซีฟค่ะก็จะมีคำถามต่อไปอีกว่าเราใส่แว่นอื่นได้หรือเปล่าที่ไม่ใช่แว่นโปรเกรสซีฟคำตอบก็คือได้ค่ะแต่ว่าแว่นโปรเกรสซีฟอ่ะมันครบจบในแว่นเดียวเลยมันเห็นชัดหมดเลยทุกระยะเลยแปลว่าไม่ว่าเราจะทำกิจกรรมอะไรก็ตามตั้งแต่ตื่นนอนมาเพียงแค่เราใส่แว่นโปรเกรสซีฟอะเราก็สามารถทำทุกกิจกรรมได้หมดเลยทุกระยะแล้วเราก็ถอดแว่นแค่เฉพาะตอนนอนเท่านั้นมันก็ทำให้บุคลิกภาพเราดีขึ้นแล้วก็เวลาจะทำงานหรืออะไรมันก็คล่องแคล่วว่องไวมากขึ้นเพราะไม่ต้องเสียเวลามาถอดแว่นสลับไปมานั่นเองค่ะดังนั้นนะคะใครก็ตามเนี่ยที่เริ่มมีภาวะสายตายาวตามอายุแล้วเริ่มมองใกล้ไม่ชัดและเริ่มรู้สึกว่าเราจะต้องใช้แว่นช่วยแล้วอะตัวแว่นโปรเกรสซีฟก็ยังเป็นคำตอบอันดับหนึ่งค่ะที่หมอแนะนำแต่การที่จะตัดแว่นโปรเกรสซีฟให้ได้ดีนะคะจำเป็นที่จะต้องอาศัยร้านแว่นที่เชี่ยวชาญเรื่องแว่นโปรเกรสซีฟโดยเฉพาะแล้วก็ต้องควรวัดสายตากับนักทัศนมาตรด้วยที่สำคัญสุดๆเลยก็คือต้องทดลองเลนส์โปรเกรสซีฟตามค่าสายตาจริงก่อนที่จะตัดทุกครั้งนะคะนี่คือเรื่องสำคัญมากเพราะถ้าคุณไม่รู้เลยว่าแว่นโปรเกรสซีฟใช้งานยังไงรุ่นไหนยี่ห้อไหนเหมาะกับคุณตัดไปแล้วว่าคุณอาจจะเสียเงินฟรีได้ค่ะดังนั้นนะคะใครก็ตามที่อยากจะตัดแว่นโปรเกรสซีฟหรืออยากจะปรึกษาว่าตกลงมีสายตายาวหรือยังต้องใช้แว่นโปรเกรสซีฟหรือยังก็สามารถเข้ามาได้ค่ะที่ Mattaya Vision Center ทุกสาขาค่ะเพราะเรามีคุณหมอสายตาคอยให้คำแนะนำนะคะตรวจวัดสายตาอย่างละเอียดด้วยเครื่องมือระดับเดียวกับโรงพยาบาลจักษุและสำคัญที่สุดก็คือได้ทดลองเลนส์โปรเกรสซีฟทุกรุ่นทุกยี่ห้อตามค่าสายตาจริงของคุณก่อนที่จะกลับไปค่ะถ้าเกิดว่าใครมีคำถามที่เกี่ยวข้องกับเรื่องโปรเกรสซีฟหรือว่าสายตายาวตามอายุนะคะแล้วยังสงสัยอยู่ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์หาหมอได้ที่ข้างใต้นี้เลยแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อยากตัดแว่นตาโปรเกรสซีฟต้อง Mattaya Vision Center Mattaya Vision Center.